สวัสดีค่ะ วันนี้แม่จีจะพามาทำ น้ำยาป่าค่ะ น้ำยาป่าฉบับแม่จีนะคะเนาะจะไม่เหมือนใครแล้วก็คงจะไม่มีใครเหมือนเนาะ <laughs> ส่วนประกอบเขาก็จะมีเนี่ยอันของนี่ก็เหลือนิดเดียวเองอยู่ในตู้เย็นเนาะเพราะวันนี้เขาไม่ไปตลาดกันเนาะ แล้วแม่ก็จะแกะหอมแกะกระเทียม แกะหอมแกะกระเทียมก็ไปล้างก่อน แล้วก็จะตำหอมตำกันอ้าวพริกอีกพริกอีกลืมเลย พริกนี่ก็เอาพริกสดนะคะแม่จีจะใช้พริกสดเด้อ จะใช้พริกสดนี้มาเลย แต่แม่คงจะไม่ใส่เยอะหรอกคงจะเป็นลูกโดดซะมากกว่านะเพราะว่าใส่เยอะไม่ได้เขาก็ไม่กินแม่ไม่กินเผ็ด เพราะว่า พ่อเขาชอบกินเผ็ดเขาก็ จะกินนั่นแหละลูกโดดนั่นแหละจะมีลูกโดดให้แกเนาะ เดี๋ยวมันก็จะ แกะปลาทูตำแบบทีนี้ เพราะว่ามีอะไรหลงเหลือในตู้เย็นก็หยิบมาก่อนเพราะวันนี้เขาไม่ไปตลาดกันไงเพราะว่าทั้งเขาทั้งเรานั่นแหละไม่มีใครไปตลาดกันแล้วว่าเขาหยุดกันเนาะวันเขาทำบุญกัน เพราะว่า เออใช่เราก็ นึกขึ้นได้ว่าเออมันมีอันนี้เหลืออยู่ก็รีบหยิบมาแล้วก็เออมาทำ กินน้ำยากันดีกว่าเนาะ น้ำยานี่เป็นน้ำยาไม่เหมือนผู้ใดผู้อื่นเขาหรอกเขาอ่ะคนอื่นก็โอ้ปกติธรรมดานะกระชายจะใส่เยอะมากกระชายเยอะชอบมากเลยใส่เยอะมากเลยแต่ปรากฏว่าวันนี้มันเหลือในตู้เย็นเนี่ยแค่เนี้ย <laughs> อะทำไมมืดตื่นอย่างนี้แล้วเนี่ยไอ้มีแค่เนี้ย แต่ก็ใช้ได้อยู่ โอเคใช้ได้ พอตอนวันนี้ทั้งวันคงไม่มีคนเข้าตลาดหรอก เพราะบ้านนี้เขาจะเป็นแบบนี้เราก็จะถือกันนะถ้าวันอาสาฬหบูชาวันเนี้ยนั่นแหละทั้งตลาดเลยเขาจะมีใครเข้าตลาดกันหรอก เขาก็จะไปวัดกันหมดแล้วตอนเย็น แม่ค้าก็อาศัยแต่วันนี้แหละที่ได้ไปวัดนะเนาะ ถ้าวันอื่นแล้วก็ขายของกัน อาศัยวันหยุดนี่แหละไปวัดก็ได้ แม่ค้าก็ เห็นอะไรที่มันเหลืออยู่ก็เอามาทำ ใช้ได้หมด พอดี กระเทียมกับ ส่วนมากกระเทียมกับหอมแดงจะใส่เยอะมากแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะตำตะไคร้ใส่หน่อยนึงให้มันนัวเนาะให้มันนัวใส่กับปลาทู ถ้าเราไม่ตำตะไคร้หรือไม่ตำพวกใส่ก็จะไม่ค่อยนัวนะ แต่คนอื่นเขาทำยังไงกันก็ไม่รู้เขาไม่เคยทำทำเองกินเองอย่างนี้แหละ <laughs> ทำเองกินเองอย่างนี้แหละ แล้วก็ตำสิคะ สังเกตนะบ้านนี้จะไม่ สังเกตดูบ้านนี้จะไม่ใช้ครกหิน จะตำอะไรก็แล้วแต่จะไม่ใช้ครกหินนะ ก็ไม่นิยมใช้ครกหิน ถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะ อันนี้เราก็ไม่ต้องตำแรงนะตำแค่บะลงโป้งเป้งนี่ก็พอแล้ว แล้วก็นี่กระเทียมกับหอมแดงที่เราล้างไว้เรียบร้อยใส่ลงไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยร่วงไปจังเลย <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยนอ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  กระชายเนาะใส่กระชาย ตะไคร้ หอมแดงกระเทียมพริก แล้วก็ไม่ต้องตำจนละเอียด แหลกละเอียดหรอกและแล้วเราก็เอาปลาทูมาใส่ ปลาทูที่เราแกะเสร็จแล้วเนาะ นี่แหละ เราก็ไม่ต้องทำเยอะหรอกทำนิดๆหน่อยๆเพราะว่า บ้านนี้ก็กินกันแค่2 คนเนาะ เรื่องของ แบบนี้นะอย่างขนมจีนน้ำยาป่าอะไรพวกนี้ ลูกเขาจะไม่กินหรอก นี่แต่พ่อกับแม่เท่านั้นแหละ นี่แหละจะไม่ใส่เยอะพริก มันเผ็ดเดี๋ยวเราก็จะใส่ลูกโดดให้เขา ให้พ่อเขาจะชอบลูกโดดเนาะ แล้วก็จะไม่แดงหรอก แล้วเราก็ใส่หม้อ เปิดหม้อดูว่าสุกหรือยังเอ่ยเป็นลักษณะไหนเนาะ น้ำยาแม่จีจะเป็นลักษณะนี้นะ จะไม่แดง นะคะนะ จะไม่แดง แล้วก็ปลาร้าใส่นิดนึง ไม่นิดละอาจจะเยอะหน่อยเนาะ ดิ้งเดียว มันก็จะเยอะหน่อยแต่ถ้าเยอะมากก็ไม่ได้เค็ม เอาผงนัวใส่นิดนึง เป็นลักษณะนี้เนาะผงนัวใส่เสร็จแล้วก็ มันใส่น้อยเกินผงนัวเอ้ยไม่ใช่สิปลาร้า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  ผงนัวเขาใส่ไม่เยอะหรอกเดี๋ยวถ้าเยอะเขาก็จะมาใส่ในถ้วยเอาเพราะว่าแม่ไม่ค่อยมักกินเยอะเท่าไหร่ แต่พ่อเขาชอบ ไฟเราก็เดือดเนาะ สี่ นั่นแหละ เดี๋ยวให้หอมก่อนค่อย ก็จะเสร็จสับเรียบร้อยแล้วล่ะแต่ว่ารอเขาหอมจักนิดนึง หอมไม่ใช่หอมอะไรนะหอมเครื่องหอมเครื่องทุกอย่างที่เป็นสมุนไพรอะเนาะ ที่แม่ใส่ลงไปจะเป็นสมุนไพรทั้งนั้นเลย กระชงกระชายอย่างนี้ กระเทียมหอมแดงโอ้เยอะแยะมากมายกับกอง ตะไคร้ก็ใส่ลงไป แต่ละบ้านอาจจะทำไม่เหมือนกันเนาะ บ้านแม่ก็จะทำแบบเนี้ย จะเข้าใกล้ก็ไม่ได้อีกเนาะกลัวร้อนอ่ะ ต้องเบาแก๊สจักหน่อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อน ได้แล้ว แล้วก็เอาใกล้นี่มันจะปดแล้วเนาะแม่ก็จะผักชีต้นหอมก็ใส่ แล้วก็ทำการ ปิดแก๊สเลยทีนี้ นี่ลักษณะเขาก็จะเป็น <laughs> ของแม่จีจะเป็นแบบนี้เด้อจะอาจจะไม่เหมือนผู้อื่นเด้อ เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นะ เนี่ยของคนอื่นอาจจะเป็นแดงๆหน่อยแต่ของเพราะว่าแต่ละคนก็จะกินไม่เหมือนกันเนาะแม่ก็จะไปซื้อของเขาแม่ก็จะซื้อกินไม่ได้นะ เพราะว่าไม่กินเผ็ดไง เนี่ยประมาณนี้เนาะ ก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆที่มารับชม แกงอะไรนะ น้ำยาป่าของสูตรแม่จี ชาแนลนะคะเนาะ ก็ขอขอบคุณนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ